สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube เตเฟรมกันนะคะ วันนี้นะคะเฟรมจะมาทำคลิปเปิดกระเป๋าเดินทางที่เพิ่งส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าใครตามดูคลิปของเฟรมตอนที่เฟรมมากลับมาจากอังกฤษเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าเฟรมบอกว่าเฟรมอาจจะทิ้งกระเป๋าใบหนึ่งไว้ที่อังกฤษนะคะ เฮ้ยเหนื่อยมากสัมภาระเยอะนะคะ แต่ว่าใบนี้จะฝากไว้ที่นี่นะคะทุกคนแล้วใบนี้กับใบนี้ก็ขนขึ้นเครื่องนะคะ เนื่องจากสายการบินกาตาร์ที่เฟรมบินกลับมาเนี่ยเขาบอกว่าน้ำหนักกระเป๋าอะห้ามเกิน 30 กิโลนะคะเฟรมคิดว่าถ้าเอามา 2 ใบอะมันจะเป็น 60 กิโลนะคะใบละประมาณ 30 30 อะไรแบบเนี้ยเฟรมก็เลยตัดสินใจทิ้งกระเป๋า 1 ใบนะคะ ไว้กับพี่คนไทยที่รู้จักอยู่ที่อังกฤษนั่นเองนะคะทุกคนและเนี่ยเฟรมก็ติดต่อให้เขาอะส่งกระเป๋ากลับมา โดยการส่งกลับมาเนี่ยจะเป็นการส่งทางเรือ ใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณ 2 เดือนนะคะทุกคน และตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยฮะ คือแบบว่าตื่นเต้นอะกระเป๋าในนั้นน่ะลืมไปแล้วนะว่าจริงๆตอนนั้นแพ็คอะไรไว้บ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูคลิปวันที่กระเป๋าเนี่ยมาถึงหน้าบ้านเรากันนะคะ ไปดูกันเลย
나름 내면의 건지 패딩 입은 애 같지 아무 패딩이랑 똑같지 넌 그런 어차피 난 열심히 개 바빠 우린 충분히 바빠 근데 가끔 구름이 별에 있는 사람들의 노래를 남들이 좋아해서 난 고개를 들어서 왜 공부는 힘들어요 기도해 가끔 좋은 구름 속을 헤엄치다 보면은 번역기가 필요한 글로 쓴 가사들 번역기를 숨겨 난 이해하는 척을 눈을 감고 flexing하면서 취한 척을 해 춤을 좀 어색하게
กระเป๋าใบเนี้ยตอนเนี้ยยังไม่ได้เอาเข้าบ้านเลยนะคะ ทุกคนก็คือทิ้งไว้นอกบ้านทำความสะอาดเช็ดกระเป๋าด้านนอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันเนี้ยจะมาเปิดด้านในดูกันว่าเราอะมีอะไรอยู่ด้านในบ้างนั่นเองก็คือกระเป๋าเนี่ยเราจะมาเปิดด้านนอกบ้านนะคะ ทุกคนเพราะว่าพอเปิดเสร็จแล้วเราจะได้เอาเสื้อผ้าที่อยู่ด้านในเนี่ยออกไปซักได้เลยนั่นเองเนาะจะได้ไม่ต้องยุ่งยากวันนี้ location ก็เลยเป็นแบบสไตล์ชิลๆอย่างเงี้ยทุกคนผมงงๆนะโอเค รีบไปดูกันดีกว่าว่าด้านในยัดอะไรไปบ้าง นั่นแหละ
ก็วางไว้นั่นแหละข้างๆ
บ้านอื่นเห็น <laughs> บ้านอื่นเนาะมันทำอะไรวะ โอเค
แช่ไว้กี่วันเนี่ยถึงจะเปิดอ่ะจากที่เขามาส่งเขาส่งเมื่อประมาณกี่วัน ที่แล้วที่ไปทำงานเนี่ยแล้วมันมาส่ง
ตั้งไว้นอกบ้านเนี่ย1 อาทิตย์แล้วนะคะทุกคน แล้วของในนี้ก็จะเยอะมาก เดี๋ยวเรามาแกะ สายรัดกระเป๋าก่อน ตอนนี้กระเป๋าเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะโชว์ให้ดูกันแล้วเนาะแทนแทน แทน จริงๆอะที่อยากเปิดให้ดูก็แค่อยากเปิดว่าด้านในเป็นยังไงบ้างเนาะแต่จริงๆอะหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะ ตอนแรกคิดว่าแบบว่าอาจจะชื้นเห็ดขึ้นลาขึ้นหรือเปล่าเนาะทุกคน
ขี้เกลือดีมาทางเรือ
มาที่ <laughs> เสื้อผ้าเนี่ยที่ตอนนั้นเราทำการเลือกไว้ก็คือเราคิดว่าเราอาจจะได้กลับไปอังกฤษอีกทีนึงอะคือตอนหน้าหนาวแล้วก็ไม่เอาเสื้อผ้าหนาๆกลับเลยเพราะว่ามันกินน้ำหนักนะคะทุกคนเราก็เลยเอาเสื้อผ้าหนาๆทิ้งไว้ที่อังกฤษหมดเลยคือตัวเนี้ยหนามากนะคะเหมือนขายของมือสองเลยนะ <laughs> ยัดใส่ตะกร้าเลยหรือเปล่า
เดี๋ยวไปซักใหม่
โอ้โหมีของให้ใช้อีกเยอะกางเกงตัวนี้ดีมากที่ใส่นอนที่อังกฤษนะคะทุกคนก็คือได้กลับมาใส่เป็นแบบว่าอยู่บ้านแล้วนะคะตอนนี้โหบีมีอีกใช้อีกเยอะเลยอะ อันนี้คือ ฉันน่าจะทิ้งไป <laughs> เฮ้ยแต่อันนี้คือ cleansing เหรอดีนี่หนักมากคือจริงๆเราเสียดายมากนะคะทุกคนเราไม่อยากจะทิ้งมันเนาะก็เลยเก็บไว้แล้วก็รวมขุมทรัพย์ผ้าอนามัยมากมายนะคะที่เนี่ยรู้ว่าของลิต้า
ลิต้าเพื่อนไต้หวันน่ะเขาให้เหรอจากไต้หวัน
เขาให้ นะดูภาษาด้วย <laughs> โอเคปักแล้วเราก็เอาอันนี้ออกโอ้ โหไม่ใช้แล้วจากที่ตอนแรกแปรงเราไม่มี เยอะอันนี้ก็ได้นะคะนี่ทิชชู่เปียกด้วยหนักหมดเลยนะของพวกนี้
น้ำหนักกี่กิโลเนี่ยใบเนี้ย
น่าจะหนักกว่านะพ่อหนักน่าจะเกิน30นะอันเนี้ยเพราะว่าอันนั้นยัง30เลยอันนี้ฉันคัดมาแต่แบบของหนักๆทั้งนั้นนี่เยอะมากนี่ชุดนอนอุ๊ย
อุ๊ย อะไรอะ อะไรอะ
น้ำพริก เฮ้ย จะเสียไหมเพราะว่า
ไม่เสีย
อันนี้คือน้ำพริกนรกนะคือตอนนั้นน่ะว่าต้องได้กินเยอะๆแน่ๆเลยใช่ไหมทุกคน
อะไรนะพ่อพูดอะไร
กลับมาทำไม
ทำไมอ่ะ
ไม่คิดว่าจะได้กลับไปใช้ต่อไง
ใช่พ่อตลกหรือเปล่าหนูคิดว่าอยู่ก็ได้กลับมาใช้ต่อจริงๆอะเฟรมกินน้อยมากไม่ได้อยากอะเนาะอ๋อแล้วนี่ก็เป็นสมุดของทางโรงเรียนที่เขาแจกนักเรียนทุกคนพี่ให้น้องมา
อืม
ไม่ได้อะไรเลย <laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นสมุดนะคะไว้จดแต่ว่ายังไม่ทันได้ใช้
คุยน่ารักเลยสมุดแหละ
น่ารักอ่ะอ๋อแล้วนี่ทุกคนนี่ก็คือโปส คืออุตส่าห์ซื้อมาเนี่ยโปสการ์ดอะแปะแล้วอะ
แปะสแตมป์
จากที่อังกฤษ
แล้วกาจะส่งไปไหน
ส่งมาไทย <laughs> ตอนนี้ข้ามมาถึงไทยแล้ว อ๋อนี่เราได้รองเท้าแล้วฟิลล่าไม่ได้ใส่เลยพี่ฟิล์มตอนแรกเขาบอกว่าที่นิวซีแลนด์อะมีเหมือนกับต้องออกไปตากผ้าป่ะด้านนอกอะแต่เนี้ยไม่จำเป็นไงเพราะว่าตากผ้าในบ้าน
อ๋อ
แล้วก็เลยแบบว่าไม่ต้องและนี่ก็คือกระติกน้ำกระปุกกระปิกนะคะน่ารักมากเลยอ๋อล่มไปอังกฤษต้องมีล่มทุกคนโอ้ โหอะไรวะเนี่ยอันนี้คือแบ็คมอร์ที่บำรุงสายตา2กระปุกอะเยอะมากยังไม่ได้แกะเลยนี่และอันนี้ก็เป็นรวมยาเยอะมากนะคะยาที่แบบว่ายาจำเป็นยาสามัญประจำบ้านยาแก้ปวดหัวแก้ปวดท้องแก้ประจำเดือนแก้แพ้ ทุกอย่างคืออยู่ในนี้หมดเลยครบมากนะคะนี่ชุดนอน เฮ้ยดีใจอะชุดนอนที่เราคิดถึงแล้วก็เสื้อผ้ามากมายที่เป็นหน้าหนาวนะคะนี่คาร์ดิแกนสีส้มของคาร์ดิพายที่เขาเคยส่งมา
หืมอะไรวะน่ะโอ้โหยาสีฟัน
อุ๊ย สภาพมันยังไงวะเนี่ย
ใช้ได้
แล้วก็วิตามินซีที่จำเป็นต้องบำรุงให้สุขภาพแข็งแรง
อ๋อที่ใส่ไปแต่งหน้า
ที่ใส่แปรงอันเล็กโอ้ยนี่ซื้อวิกที่อังกฤษเลยตอนนั้นน่ะมีป่วยด้วยไงก็เลยต้องซื้อวิกนะคะมาทาตรงแบบคอให้หายใจสะดวกตอนคืนนั่นเองนะคะคิดถึงมากอะเสื้อยืดทั้งนั้นเลยอะที่ชอบเนี่ยดีๆหมดเลย และนี่ก็คือกล่องดินสอนะคะดินสอสีเยอะมากในนี้ กระจกนะคะ แล้วก็เสื้อเหมือนเดิมอันนี้ที่ขอนขนคิ้วก็พกไปด้วยอะไรไม่รู้
เขาต้นบัตรอะไรวะน่ะ
ไม่รู้อ๋อ cotton bud อีกฝั่งนึงมันหล่นลงมา ในนี้คือมีปฏิทินด้วยแล้วก็อันนี้โอ้มีกรรไกรเนาะเวลาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเนาะเพราะว่าก็อาจจะต้องใช้ในการตัดกระดาษทำงานนะคะแล้วก็ตัดป้ายเสื้อผ้าถ้าเราจะซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องไปยืม host ด้วยแล้วนี่ก็คือถุงใส่พวกซักผ้านะคะตอนนั้นแม่เตรียมมาเยอะมากหลายขนาด อันนี้คือเพิ่งซื้อมาเลยอะคืออันเก่าหมดแล้วเราก็เพิ่งไปซื้ออันใหม่มาใช่ไหมตอนนั้นอะเป็นสำลีในการเช็ดเครื่องสำอางก็คือไปซื้อมายี่ห้อเดียวในนั้นแล้วเฟนก็เฮ้ยทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้แต่สรุปใช้แล้วดี เสื้อนี้โอ้โหรู้ว่าซื้อมากะจะใส่ต่อตอนอยู่อังกฤษแต่แบบว่าพอเราซื้อปุ๊บไม่กี่วันอะก็กลับไทย <laughs> แล้วก็งงว่าก็เลยมีการถ่ายรูปนะคะถ้าใครเห็นรูปนี้นะเฟรมมารีบเอามาใส่ถ่ายรูปก่อนที่จะกลับเพราะว่าอย่างน้อยต้องมีรูปอยู่ใน IG ด้วยเสื้อตัวนี้นะคะเราก็เลยถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับเสื้อฮูสอันนี้ของ H&M ที่ไทยก็มีขายแล้วนะคะคอลเลคชันนี้หมดไปแล้วมั้งหนาๆทั้งนั้นแน่นๆทั้งนั้นเยอะมากเสื้อคอเต่าต่างๆอู้ทำไมมันเยอะจัง <laughs> ทำไมเยอะจังเฮ้ยรองเท้าน่ารักมากนะให้มิกิซื้อที่เกาหลีให้นะคะทุกคนใส่จนอยู่ดีรู้สึกว่าใส่แล้วชอบหลุดเท้าไม่รู้ว่าทำไมแล้วก็อันนี้งงปะล่ะแกอันนี้คือชีทเรียนที่อังกฤษทั้งนั้นเราก็เก็บไว้เนาะคนอื่นอะทิ้งเลยนะทิ้งก็คือทิ้งไว้ให้ host อะความรู้นะคะแล้วก็มาม่างงตัวเองเนาะ มาม่าไทยกินได้อยู่แหละใช่ไหมนี่มาม่าไทยนะคะกินอุ้ยพี่เราจะมีใช้แล้วนะจะหมดแล้วนะที่บ้านอะของดีๆทั้งนั้นแล้วก็ยังไม่แกะเลยโกแก่นะคะชื่อรสว่าบาร์บีคิวนะคะทุกคนก็อร่อยแต่เฟรมไม่ได้เฉยๆเฟรมเฉยๆมากเลยยุงเริ่มมานะคะทุกคนน่ากลัวมากน่ากลัวมากโอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไดร์เป่าผม <laughs> อันเล็กน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะอ๋อแล้วก็อันนี้ซื้อมาเพื่อล้างตาคือตอนนั้นน่ะที่ล้างไม่ออกประสบปัญหาที่อังกฤษนะทุกคนซื้อยี่ห้อนีเวียมาเป็นล้างแยกก็คือดีมากๆก็ จบไปแล้วกับการเปิดกระเป๋าเราทำทำไม ก็คือเฟรมเนี่ยให้พี่ที่รู้จักที่อยู่ที่อังกฤษเนี่ยเป็นคนติดต่อบริษัท 7C นะ ชิวๆบรรยากาศนอกบ้านบรรยากาศนอกบ้าน ก็คือเฟรมเนี่ยให้พี่ที่รู้จักที่อยู่ที่อังกฤษเนี่ยติดต่อบริษัท 7C นะคะบริษัท 7C เนี่ยเป็นบริษัทที่ส่งของจากต่างประเทศเนี่ยกลับมาเมืองไทยได้หรือไปที่ไหนก็ได้ทั่วโลกนะคะทุกคน worldwide มากๆถ้ารวมค่าส่งค่าที่พี่เขาเป็นธุระให้ทั้งหมดแล้วเนี่ย 8,175 บาทก็คือพี่เขาดีมากนะคะต้องขอบคุณพี่ก้านะคะพี่ก้าไม่น่าดูคลิปนี้หรอกแต่ก็ขอบคุณมากๆเลยคือพี่เขาเป็นธุระให้เนาะกระเป๋าอะอยู่นานจนลืมอะติดต่อไปประมาณเดือนสิงหาแล้วก็เนี่ยได้ตอนกลางเดือนตุลานะคะตอนแรกอะไม่ได้คิดอยากเอากลับมาทันทีเพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวปลายปีหรือเปล่าเนาะ <laughs> ปลายปีอาจจะได้กลับไปอังกฤษไปเรียนอีกรอบนึงอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบทิ้งไว้ก่อนแล้วก็เหมือนกับลืมไปเลยแล้วก็ใช้ชีวิตกันปกติผ่านมาเรื่อยๆนะคะโดยที่แบบลืมไปว่ามีกระเป๋าใบนี้อยู่สักหนึ่งก็รู้สึกว่าคงไม่ได้กลับไปอังกฤษเร็วๆนี้เราก็เลยกลับมาที่ไทยก่อนเพราะว่าห่วงของในกระเป๋าคือเฟรมรู้สึกว่าเสื้อผ้ามันเยอะจริงๆอะพี่ฟิล์มกับแม่บอกว่าทิ้งไปเลยกระเป๋าใบนี้
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ก็แค่ฝากเขาไปเรื่อยๆไปเมื่อไหร่ค่อยไปเอา ของไม่ได้สำคัญขนาดนั้น
ไม่แต่กลัวของมันพังอะถ้าฉันไปเปิดที่นู่นแล้วพังขึ้นมาแล้ว
อะไรพังเสื้อผ้าเปื่อย
เสื้อผ้าเปิดขึ้นลาเห็ดขึ้นอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเอากลับมานะคะเราก็จ่ายเงินไปนะคะทุกคนเงินก็หายวับไปเลยก็ถือว่าคุ้มยังไงกระเป๋าก็กลับที่เราแล้วก็รู้สึกสบายใจว่าไม่ต้องมีห่วงว่าแบบมีของเราที่อยู่อีกประเทศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็สบายใจแล้วนะคะว่าของอะกลับมาสู่อ้อมอกของเราเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเสื้อผ้าเนี่ยเราก็ต้องทำการซักทำความสะอาดเนาะนี่เราไปบอกให้แม่เลยนะ no sponsor นะจ๊ะยี่ห้อด็อกตอกนะคะ
บ้าบอกไปเลยไม่เป็นไร
อ๋อยี่ห้อเดตตอลนะคะรู้สึกว่าเดตตอลมันฆ่าเชื้อโรคจริงๆพี่ฟิล์มก็เลยบอกให้แม่เนี่ยซื้อมานะคะทุกคน อะไร ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like นะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างตรงนี้นะคะทุกคนไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เฮ้ยทั่วขอบเคิบ